ค่ะสวัสดีค่ะแม่นิ่ม Channel นะคะ วันนี้ควันหลงจากวันวาเลนไทน์นี่ มีสตรอเบอรี่ มีสับปะรดนี่ น่ากินไหมเอ่ยน่ากินไหมคะ เดี๋ยวนะ น่ากินเชียว เดี๋ยวกินข้าวก่อนค่อยกินเนาะ ควันหลงจาก วันวาเลนไทน์นะสตรอเบอรี่ น่าแซ่บ มีน้ำจิ้มด้วย มีน้ำจิ้มด้วยน่าแซ่บเนี่ย น่าแซ่บ นี่ มีของกิน เนาะน่ากินนะ น่ากิน วางไม่ได้เลย แต่ก็มีกินข้าวก่อนเนาะวันนี้ ไม่รู้ข้าวมื้อไหนเลย เวลากินข้าวมันไม่แน่นอน เนื่องจาก มันแล้วแต่คนไข้ นี่วันนี้มีผัดกะเพรา เป็นเซตมาเลยกับไข่ดาว ความจริงอาหารง่ายๆเนี่ยอร่อยนะ ผัดกะเพราไข่ดาวนี่นะ ผัดกะเพราไข่เจียว ถามว่าไข่ดาวไข่เจียวน้ำมันเยอะนิดนึงแต่ไข่ดาวเนาะ ก็น้ำมันก็เยอะเนาะ แต่ว่าบางแล้วแต่คนเขาชอบทานกันนะคะ แต่ชอบกินที่ร้านค้าแต่เราไม่เคยมีโอกาสไปกินที่ร้านค้านะคะ ก็เลยต้องมากินที่คลินิก ชอบกินที่ร้านค้าหนึ่งไม่ต้องล้างถ้วย สองมีเพื่อนกินด้วยหมายถึงว่าไปหาเอาข้างหน้า มีเพื่อนมานั่งกินเหมือนในวง ไม่ใช่เพื่อนเราแต่ว่าเป็นคนอื่นนะมันก็ยังดูว่ามีคนกินอยู่ด้วยอะไรเงี้ย ถามว่าซีเรียสเรื่องนี้ไหมก็ชินแล้วก็เลยไม่ซีเรียส ชิน แต่ถ้ามีเพื่อนกินก็ดีเนาะ น่ากิน โชว์ของวันวาเลนไทน์ไว้ข้างหน้าจอเลย เต็ม steam แต่เราจะกิน ข้าวผัดกะเพราไข่ดาว ชอบที่แบบว่ากิน จานของร้านค้า อยากกินแบบนั้นนะแล้วก็ พูนเลย พูนเลยอะไรเงี้ยไข่เจียวแบบเจียวพูนเลยเนี่ย นี่เป็นข้าวกล่อง 25 บาทก็ไม่แพงเนาะ ในตลาดท่าเสด็จ ไม่แพงเนาะดูกินได้ โอเค กินแล้ว อร่อย เขามีให้เลือก2อย่าง ไข่ดาวกับ ไข่ดาวผัดกะเพราไข่ดาวกับ กระเทียมไข่ดาว เขาเป็นแม่ค้าขายโจ๊ก หน้าสวยมาก แล้วก็ทำไอ้เนี่ย มา เสริม เราไม่ค่อยได้ซื้อของเขาหรอก แต่ว่า พอมีอันเนี้ยเราก็อุดหนุน เพราะเราบางครั้งเราก็ไม่ค่อยชอบกินโจ๊ก บางครั้งเด็กนักเรียนอะ เนาะพ่อแม่ไม่รู้จะซื้ออะไรให้กินนะ พ่อแม่ก็ไปทำงานอย่างเงี้ย ไม่ได้ว่าเป็นแม่บ้านอยู่กับบ้าน แล้วก็ เขาก็ไม่ค่อยมีเวลา เราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ว่าเมื่อไหร่เขาจะได้อยู่ด้วยกัน บางคนก็แม่อยู่ทางพ่ออยู่ทาง คนดีๆที่ไม่ได้หาโอกาส ให้กับตัวเอง ก็เป็นครอบครัวที่โชคดีไป ถ้าบางคนชอบหาโอกาสให้กับตัวเอง เช่น ทำอะไรแบบผิดศีลธรรมอะเนาะ เราก็ไม่งาม บางคนตามหาความสุขกันมาทั้งชีวิตเนาะ แต่จริงๆแล้วมันอยู่ใกล้นิดเดียวเอง มันอยู่ที่ใจเลย เนาะ ตอนนี้พยายามที่จะถ่ายทอดวิทยายุทธ การฝึกจิตฝึกใจ ไม่ให้หัวใจสะอ่อน บอบช้ำ หัวใจสะอ่อนไม่ไหว อ่อนแอ เพลงประกอบคลิปเนี่ย เราคิดว่าสำคัญเนาะ ที่แบบว่าไตเติ้ลก่อนที่จะออกมาแนะนำคลิปอื่นๆ แล้วว่ามันต้องสัมพันธ์กับการชีวิตของตัวเอง ก็คือคลิปที่ออกมา มันคือชีวิตของคนที่ถ่ายทอดนะ ดังนั้นไม่รู้ว่าแต่ละคนคิดยังไง เราคิดว่าคลิปน่าจะเป็นชีวิตของคนที่ทำ คนที่ทำก็จะมีความสุขด้วย แล้วได้ประโยชน์กับบุคคลอื่นด้วย นี่คือชีวิตของ แม่นิ่ม คืออยู่อย่างเงี้ย อยู่อย่างเงี้ย ตลอด 24 ชั่วโมง อยู่ที่คลินิกอะไม่ได้ไปไหนเลย นอกจากว่า ไปเซเว่น ก็จะไปเซเว่นอะไรเงี้ย นี่คือชีวิต พอหลังจากเดือนพฤษภาแล้วอะ แม่นิ่มอาจจะมีเวลาที่จะเดินทางออกจาก กรอบที่ได้เขียนเอาไว้ ด้วยท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ไปจริง แต่ไม่รู้ว่า คลิป คนที่ทำคลิปอะ จะต้อนรับหรือเปล่าไม่รู้เยี่ยมจริง ได้เยี่ยมเล่นๆมันผ่านไป ดูคลิปไหนอะ แล้วก็ดู ไม่รู้กี่คลิปในครั้งเดียวกัน เพราะเหมือนดูจบแล้วก็อยากจะดูอีกคลิปหนึ่งนะพอดูคลิปนี้อยากจะดูอีกคลิปหนึ่ง เราคิดว่าคลิปแต่ละคลิป มันแสดงถึงตัวตนของคนที่ทำคลิป อยากรู้จักเขา ก็จะ เป็นคนที่ย้อนกลับไปดูคลิปแรกเลย แล้วก็โดดข้ามมาคลิปท้ายอะไรเงี้ยนะ บางคนก็ พูดถึงว่า เขาเรียกว่าใช้อะไรนะ ใช้ เพลงประกอบ กับเนื้อหา เข้ากันดีดี ทำให้รู้ถึงเพลงนั้นน่ะคือเพลง คือคนที่ทำคลิป แต่เราก็ไม่รู้ว่า ไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่า เรียกไม่ถูกอ่ะ พอฟังเพลงแล้วรู้สึกคนที่ทำคลิปมันอ่อนโยน น่าติดตาม ไปดูเขาอะไรเงี้ย อ่อนโยน บางคนก็ เพลงก็ออกมาแบบสนุกสนานเนาะ แต่ แม่นิ่มไม่มีไตเติ้ล เพลงไตเติ้ลรายการหรืออะไรก็ใช้แบบวิถีชีวิตบรรยายชีวิตของตัวเอง เล่าก่อนตั้งแต่ต้นๆ เช่นคลินิกลำพันธ์น่ะคือประวัติของตัวแม่นิ่มเอง แล้วก็ถ้าใครอยากรู้ก็คือเข้าไปดู จะได้รู้ว่าเหตุที่มาที่ไปที่ทำไม แม่นิ่มจึงกินข้าวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยลูกหลานคนอื่นๆไปไหน เพราะว่าเห็นบางคลิปอ่ะเขาเป็นครอบครัวเลยนะ เป็นครัวเลย เป็นเหมือนญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย มันดูอบอุ่น เหมาะกับคลิป คนละเริงอะไรเงี้ย แต่แม่นิ่มก็จะเป็นแนวแบบเหมือนผู้หญิงทำงานอะไรเงี้ย เพื่อ อะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าบอกว่าเพื่อมันนี่ก็เยอะไป แต่จริงๆก็คงเป็นแบบนั้น นี่ของจิ้ม แม่นิ่ม slow motion แล้วนะ นี่คือ ส้ม จะจิ้มหรือไม่จิ้มก็ได้ ลองจิ้มดูซิว่าเป็นไง อร่อยไปอีกแบบ นั่น ส้มพอเขาโดนลมอ่ะ มันจะเนื้อมันจะตึงๆ ผิวมันอ่ะ มันดูอร่อยดี วันนี้ส้มอร่อยมาก กลับแล้วยังวะ มันใกล้เหมือนจะได้จะเสียแหละ เปลือกมันนิ่มๆ แต่ข้างในมันอร่อยมาก เราก็กลัวมันเสีย ไม่กล้ามาเยอะ เอามาแค่โลเดียว เราอยากกินห่อหมกไข่มดแดงอะ ทำไงดีวะเนี่ย แถวนี้ไม่มีกิน ไก่นี้มีห่อหมกปลาช่อน ส้มหวานๆกินกับพริกเกลือเนี่ย รสชาติเป็นอีกแบบนึง ไม่เคยกินลองกินดูก็อร่อยดีเหมือนกัน นี่ ดูเงาก็สะท้อน เนาะ น่ากินมากเลย แต่ว่ามันจะเวลามันจะเนิ่นนานไป นั่นนิ่มอยากไลฟ์สดนะ ไม่รู้เขาทำยังไงกันเนาะเดี๋ยวต้องถามลูกชาย ว่าไลฟ์สดทำยัง อยากคุยกับ แฟนคลับบ้างอะพี่น้องแฟนคลับท่านผู้ชมเนี่ยนะ อยากคุยด้วย แต่ไม่รู้ว่าท่านผู้ชม อยากคุยด้วยหรือเปล่า เนาะ ก็ขอสวัสดี ก็คือวันวาเลนไทน์นะความรักมันมีหลายแบบเนาะคนที่เป็นทุกข์ก็คือรักไม่สมหวัง คนที่มี สมหวังหรือว่า สมหวังในความรักแล้ว ก็มีความสุขเนาะก็ให้สุขยิ่งขึ้นไป แต่ถ้าคนที่แบบว่า สุขๆดิบๆอะไรเยอะนะ ก็ให้คิดถึงหลัก การให้อภัยกัน แล้วก็ให้ เหมือน ให้ธรรมทาน หมายถึงคิดแต่สิ่งที่ดีๆที่ดีงามเนาะ แล้วก็คิดถึงธรรมชาติของชีวิตของคนเรา แล้วก็หมั่นสวดมนต์นะ การสวดมนต์ เป็นสิ่งที่ดีแล้วมันจะนำพาชีวิตให้ไปให้เราคิดถูกทุกเรื่องเลย แล้วเราจะรู้ว่าสิ่งที่เราตามหามานะ ความรัก หรืออะไรเนี่ยมันอยู่ใกล้นิดเดียว เพราะมันอยู่ที่ใจของเราเนี่ยแหละ ก็อยากให้พี่น้องนะมีความรัก ที่ดี แล้วก็มีความสุขตลอดไป ก็แม่นิ่มก็ขอ จบคลิปแค่นี้นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ